สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สาระขุดโคกหนองนาครับวันนี้มาอัปเดตช่วงบ่าย กับทีมงานรถขุดโคกหนองนาของเราครับ กับบอ ในโมเดลดาราทาวาสามไร่ครับ นี่ฮะ มาดูการทำงานของเจ้า เอส ซี เอ็ม จี เอ็กซ์ อี สองหนึ่งห้า ซี ครับกับจานปอนโคสิบสองครับ ช่วงนี้กำลังทอยดินกลับไปคืนครับเพื่อจะแต่งคันครับผม ไปดินไปอย่างนี้ เพื่อจะเป็นการปั้นปรับ อ่าให้ผมเนี่ย ดูมุมนี้ครับสวยงามครับผมมุมนี้สวยงามมากครับ ดีมา มาอัปเดตช่วงบ่ายกันครับผมเนาะ กับหน้างานของเราครับ กับเนื้องานเรื่องฝีมือของเรา สวยงามครับผมเนี่ยฮะ ลูบคันลงไปสวยงาม นี่ ดูความ ชันความ slope ของบ่อ ทางนู้นก็เจ้าหน้าที่นปตครับเป็นหน้าที่อบตของ อ่าอำเภอบัวเชดครับถ่ายทำวิดีโอ อ่าเพื่อจะให้ ถ่ายทำวิดีโอ เพื่อจะส่งเจ้านายครับผมเนาะ ส่งหัวหน้าเขา ของเราก็ถ่าย YouTube เพื่อจะให้พี่น้องได้ชม ผลงานของเราแล้วก็ชมความแรงความเร็ว อของรถครับผมเนาะ นี่ครับผม เรื่องศักยภาพของคนขับเรื่องฝีมือของพวกเรา ในการทำงาน ถ้าเรื่องการทอยดินของเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ตัวนี้ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าอุ้มใหญ่มากแล้วก็ทรงพลังจริงๆครับผมบูมยาวครับผมเหวี่ยงดินได้มหาศาลครับเหวี่ยงได้เร็วได้คล่อง เนาะ จานปอนก็ถือว่าฝีมืออยู่แล้วครับไม่มีปัญหาเรื่องการทอยดิน เพิ่งมาเจอโคกหนองนาได้สามแปลง แต่ว่าเข้าใจงานได้เร็วมากครับ ถือว่าน้องโอเคครับ นี่ฮะ ก็เลยพาเพื่อนๆมาดูการทำงานความเร็วของรถ ขึ้นอยู่กับคน control ครับการทำงานของรถ ตรงนี้ก็จะเป็นคันดินครับคันใหญ่เลยโอ้สวยงามครับผม ช่วงเย็นนี่คือน่าจะเคลียร์เสร็จก็น่าจะมีความอ่าสวยงามกว่านี้ครับก็จะได้มา present อีกรอบหนึ่งช่วง ช่วงเย็นครับก็เลยช่วงบ่ายก็ได้ถ่าย YouTube ให้ เพื่อนๆได้ชมก่อนของนู้นยังไม่ได้แต่งคันครับถ้าแต่งคันก็จะดูสวยงามครับผมเนาะ เนี่ยเรือฝั่งนะฮะถ้าแต่งคันก็จะดูสวยงาม สวยงามกว่านี้เยอะ ตรงนี้จะเป็นคลองเชื่อมบ่อครับเหลือเยอะเสร็จแล้วครับผมแล้วก็ดึงดินมาฝั่งนี้เนี่ย เลยพาเพื่อนๆมาดูการทำงานของเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี เอ็กซ์ อี สองหนึ่งห้า ซี พอดีวันนั้นผมไม่อยู่น้องโยนดินไปผิดที่ครับ เลยต้องโกยมาคืนเนาะ เพื่อจะให้ดินมันลงตรงนี้ครับผมนี่ฮะ ลงนี้แล้วก็ลงสระด้วยครับผมอ่าแต่ที่สุดก็ตรงนี้ก็เหลือว่าตรงนี้ก็แต่งคันแล้วเหลือเทือก็ลงสระครับแล้วปรับที่ให้เสมอครับผมเนาะ มาดูความแรงของรถครับ กับฝีมือคนขับครับ ช่วงนี้คนขับก็ว่างกันเยอะครับก็เดี๋ยวพอดีเห็นโทรมาหลายคนครับว่าว่าช่วงเป็นหน้าฝนไปแล้วครับ บางหจกก็ หมดงานทำกันแล้วครับผม เพราะย่างเข้าสู่ฤดูฝนครับผมพวกรถที่เป็นการทอยดินเหมือนว่ารถหกล้อขุดดินขายในหมู่บ้านก็จะทำงานไม่ได้แล้วครับเพราะว่ามันมีที่ขุดกันแล้ว เพราะว่าช่วงนี้เขาจะหว่านข้าวหว่านอะไรไปหมดแล้วครับผมเนาะ มันวิ่งไม่ได้แล้วครับผมเนาะ ก็จะมีงานที่เหลือๆคืองานขุดประเภทนี้ครับงานขุดหนองขุด โคกหนองนานะครับเพราะขุดได้ครับอย่างเงี้ย พอทำได้เนาะ เราก็โชคดี กว่าทีมงานหลายๆทีมงานครับผลงาน นี่ฮะ ฝีมือจานปอนครับ ทีมงานวัยรุ่นของเรา ได้มาจับเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ก็ถือว่าน้องว่าโอเคเลยครับรถใหม่เนาะรถใหม่แล้วก็ ยังมีพลังเหลือๆแล้วก็น้องก็คือเคยขับรุ่นนี้มารุ่นไอ้รุ่นใหญ่อย่างนี้มาครับไม่มีปัญหานะครับเนาะ คล่องตัวเลย เราก็จะโยนดินครั้งที่หนึ่งนะ มาก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็ โดนสองครั้งก็จบแล้วครับผมเนาะ ไม่เป็นไรครับเพราะว่าความผิดพลาดเกิดขึ้นได้แล้วการเข้าไม่เข้าใจงาน นี่แหละครับเรื่องของการทำงานโคกหนองนาก็ต้องมองถึงเรื่องของการจัดการบริหารดินครับ ขับเป็นอย่างเดียวไม่ได้ครับต้องขับแล้วใช้สมองคิดด้วยว่าเอาวิธีจะโยนดินฝั่งไหนเธอจะไม่ไม่โยนดินซ้ำซากครับเพราะว่าการทำงานตัวนี้มันจะขึ้นอยู่กับการทักษะในการบริหารจัดการ เนื้อที่ครับ บริหารจัดการบ่อบริหารจัดการเนื้อที่ว่า ควรโยนไปตรงไหนถึงจะเหมาะสมครับ เราจะมาดูการทำงานของเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี เอ็กซ์ อี สองหนึ่งห้า สี่ ครับ ทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับเนี่ย ให้ดูบ่อด้วยครับผมเนาะ มาอยู่มุมนี้ให้ดูบ่อด้วย สวยงามไหมครับบ่อสวยงามนะครับผมเนาะ ฝีมือครับผม ฝีมือจริงๆบ่อนี้เป็นของผลงานของจานปอนครับเนี่ย การดึง slope ครับเนี่ยเป็นปากบ่อครับเป็นดินเหนียวก็ได้เปรียบ นี่ฮะ ให้ดูผลงานของเรา สวยงามครับผมเนี่ย ไม่มีน้ำสักนิดหนึ่งเลยผมว่าเป็นดินดานข้างล่างครับแล้วก็เป็นดินเหนียวดินดาน สวยแน่ๆครับบ่อนี้ พอน้ำฝนมาเนี่ยกักเก็บได้สบายๆเพราะเป็นบ่อลึกมากครับผม เนี่ย คือคลองเชื่อมระหว่างสระระหว่างบ่อ นี่ครับผม วันนี้พอเคลียร์ริ่งให้ต่ำให้เสมอเนี่ย เนียบมากนะครับตัวเนี้ย จะเป็นชิ้นงานที่สวยงามมากครับ นี่ฮะเห็นไหมฮะ สวยงามครับผม โมเดลตัวนี้ก็จะสวยงามครับ สมบูรณ์แบบครับผม นี่ เวลาเพิ่งแค่บ่ายสองกว่าๆครับวันนี้ วันนี้น่าจะเกือบจะจบด้วยซ้ำครับไม่มีปัญหาอะไรก็ เราก็จะได้ เคลียร์โยกย้ายแล้วครับเพราะว่าถ้าไม่มีแรงขุดอีกเราก็จะโยกย้ายกลับที่อำเภอกระสังแหละครับผมเนาะ เพราะว่ามีงานงานเราเราอยู่ เราก็ต้องรีบไปทำครับเพราะว่า ทางโน้นก็เร่งเหมือนกัน ทางโน้นก็ กลุ่มเป้าหมายหรือว่า ผู้ที่ร่วมโครงการโคกหนองนาโมเดลก็ อยากขุดแล้วครับ เพราะว่า มันอยู่ในพื้นที่ที่เป็นที่นาครับผมเนาะมันก็ลำบากในการทำงาน พวกเราก็อยากขุดตั้งแต่ช่วงที่เป็นแล้งครับแต่ว่าปัญหาก็คือหลายๆอย่างก็หลายๆภาคส่วนก็เป็นงานหน่วยงานรัฐแล้วก็ มีเรื่องของแบบเรื่องอะไรครับผมก็ทำให้ถูกต้องครับผม ไม่เร่งไม่รีบก็เอาให้ถูกต้องครับผมเนาะ ทำแล้วสบายใจ จะได้ไม่มีปัญหาภายหลังครับผมเนาะเป็นเรื่องปกติของการทำงาน ของหลวงครับผมเนาะ นี่ฮะ เจ้า เอ็ก ซี เอ็ม จี เสียงกระหึ่มเลยครับผม เคลียร์ดินเรียบร้อยก็จะดูสวยงามแล้วครับตรงนี้ถ้าเคลียร์เสร็จเพราะว่าถ้าฝนไม่ตกดินเหนียวยิ่งเดินไปยิ่งจะแข็งครับผม แต่ถ้าฝนตกมานี่แฉะหมดเลยครับผม เนี่ยน้องๆนปตก็ ถ่ายวิดีโอเสร็จเรียบร้อยครับเสร็จกลับไปแล้วครับไปเข้าร่มมาแล้วครับเนี่ย เคลียร์ริงฝั่งนี้ก็จะดูสวยงามแล้วครับ เหยียบตรงนี้ก็หมดแล้วครับกบตรงนี้ก็แน่นเสมอครับดินมันจะเสมอหมดเลยครับทีนี้ นี่ นี่ดูการทำงานของเจ้า เอ็ก ซี เอ็ม จี เอ็ก อี สองหนึ่งห้าครับ คนเราพอได้ขับเข้ามือก็จะดู สะอาดสะอาดดูคล่องไปหมดครับผมเหมือนกับการ control นะฮะเหมือนเมียเขาเมียเราเนาะ สุดยอดครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ทีมงานสำหรับขุดโคกหนองนาครับกับทีมงานรถขุดมืออาชีพครับผมเนาะ ทีมงานรถขุดโคกหนองนาปั้นโคกหนองนา เราถือว่าเรียกว่ามืออาชีพครับว่าเราทำได้สวยงามเราก็ต้องยอมรับว่าเรามืออาชีพนะครับเนาะ อย่าให้ดูผลงานเรื่องจริงครับเพราะว่าที่ผมพูดกล้าพูดก็ว่ามีทีมงานหลายๆทีมงานที่ทำเราไม่ผ่านเยอะแยะครับผมเนาะแต่ทีมงานเราคือว่าใจสู้ครับ คนเราเป็นเรื่องปกตินะ พูดไม่ได้อวยใครครับไม่อวยตัวเองครับเพราะว่า เราทำงานบางทีก็บุคลากรเรื่องคนคงคนขับมีหมดครับ คนขับก็ถือว่ามีส่วนในการทำงานของเรา แต่ การขุดโคกนาถ้าเรามีศักยภาพเองหรือว่าดูงานเป็นเองอะไรเองเรื่องคนขับก็ไปอีกประเด็นหนึ่งครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะหาคนขับมาใหม่ได้ครับไม่มีถ้าถ้า ทีมงานเขามีที่ไปเราก็ไม่มีปัญหาครับเราพูดตรงๆดีกว่าเนาะทำงานต้องคุยกันตรงๆ เราต้องสู้ไปข้างหน้าว่าเราถือว่าเราเลือกอาชีพนี้แล้วเราก็ต้องบริหารจัดการเรื่องนี้ให้ได้ครับผมต้องยอมรับความจริงให้ได้เนาะ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ